และนี่ก็ถึงฤดูการแต่งกิ่งมะม่วงแล้วนะครับ ปีนี้มะม่วงเยอะมาก เยอะจนปล่อยทิ้งเน่าไปเยอะเลย จำหน่ายจ่ายแจกก็แทบไม่ทัน ที่เราต้องแต่งกิ่งมะม่วงเพราะว่าเพื่อที่จะให้มันแตกยอดออกใหม่เวลาเก็บมะม่วงปีหน้าเราจะได้เก็บง่ายๆนะครับ มันจะได้ไม่ใหญ่เกินไป และงานนี้ daddy ผมก็แสดงฝีมือขึ้นไปตัดบนต้นเลยนะครับ ส่วนผมคอยเป็นลูกมือและสางกิ่งอยู่ข้างล่างนะครับ จะบอกว่ามดแดงแม่งโคตรเยอะเลย รู้งี้หารังแล้วก็ไปสอยยำไข่มดแดงให้เพื่อนๆดูกันดีกว่า นี่แค่สามสี่ต้นนั้นเนี่ย ต้นหนึ่งก็สองสามรังแล้ว โอ้โหโดนกัดทีสะดุ้ง ลุมทั้งตัว หัวยันขา แต่ปีนี้โชคดีครับ มีเพื่อนรักผมมาช่วยด้วย พาเด็กเทพมาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์บ้าง ให้มาอยู่กับธรรมชาติให้ธรรมชาติบำบัดหน่อย มันบอกว่าเหนื่อยระดับหนึ่งแต่เจอมดนี่รู้เรื่องเลย ต้องขอบใจมันมากนะครับ ที่มาช่วยรอบนี้เพราะผมได้มันช่วยเบาแรงไปเยอะเลย ทั้งทอนกิ่ง สางกิ่ง แล้วไหนต้องเข็นกิ่ง เก็บไปทิ้งอีก เพราะที่เห็นแต่งกิ่งนี่ daddy ผมแต่งกิ่งโล่งเลยนะครับ เหมือนได้ฟาร์มใหม่มาเลย งานนี้เหนื่อยกันทุกคนเจ็บตัวกันทุกคนนะครับ เจอมดกัด และต้องขอบคุณหม่ามี้ที่คอยทำกับข้าวอร่อยๆเสิร์ฟให้กินตลอดเลยนะครับทริปนี้ขอบคุณครับ และถ้าใครชอบพื้นที่ farmer ของเด็กกรุงเทพที่เพิ่งจะมาพัฒนาที่ดินต้องขอกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ